สวัสดีครับพี่น้องวันนี้มีโอกาสได้มายามลีกับเพิ่น
น้องพี่น้อง
เขยอุบลคนเมืองเขมเพิ่นพามายามลี
เบิ่งเขาพี่น้องงามอยู่ได้ปีนี้วาน เขางามอยู่ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำกันก่อน
พูนน้องสาย่ามนาแรงที่ผ้าตึงผุนที่ย่ามนาแรงผ้าตึงแขนะพี่น้องเดี๋ยวนาแรงปีนี้กับสิผ้าพญาแต้มสไตล์ไทยบ้านมาตึงแขอยู่ดีแหละครับเดี๋ยวฝากพี่น้องถาเบิ่งไงนะครับเด้อวันนี้ไปยามลีก่อน มันสิค่ำก่อน แดดลมตกแล้ว มาพี่น้อง มักแตงไม่เท่าเราปลูกไว้
มีหน่วยอยู่ปะ
เก็บจนสิเบิดละเที่ยวสิตายละใส่ละปลอดสารพิษเด้อใส่ละว่าสิหาซีมจังหน่วยเราคือเก็บหล่อนเถอะ
หลอนเบิดเลยปะ
บ่เหลือเลย
บ่เหลือ ว่าสิ
โอ้แตงหน่อยหน่อยเดียว
เอาไปตำกินกับปิ่งปลาบ่ได้จังซั่นโอ้ยเนาะ
เดี๋ยวนะ ดีได้อยู่หมอง
เอ้า
ดีอยู่หมอง
เสียงน้ำไหล บัวหน่อยตัวนี้ น้ำมันตัวนี้ยังสัตว์จากๆอยู่นี่
ฟังเสียงน้ำพี่น้องฟังเสียงน้ำไม่ดีไปเฮา เห็นปะเสียงน้ำมันไหลเด้อ
เออ
โอ้ย
โอ้ยมันยังล่ะ
โอ้ย
เอ้า
มันเดือดหวั่นไปอยู่
นำเสนอโพด
เราพี่น้องมาฟังเสียงโอ้ย
เออ
นี่แท้เหรอ โอ้พี่น้อง
คักขนาด
มาเบิ่งมาเบิ่ง สวยงามมาก
โอ้น้ำตัวคันแท้ ว้าเล่นน้ำเลยตอนนี้ ไหลไปน้ำน้ำเลยตอนนี้ ได้โอกาสเล่นน้ำเลยเพิ่น
มักหลาย
เออคักขนาดเลย
เรื่องเล่นน้ำนี่ เรื่องเล่นน้ำไว้ใจเขยอุบลครับมักหลาย
ลีอยู่วะนี่ โมเมนลีเนาะ โอ้กันเฮ็ดใส่หมองอย่างสีคักเลยนี่
แต่ว่าพอเฒ่าพ่อได้เฮ็ดใส่หมองนี่พี่น้องเพิ่นได้ใส่พูนเดี๋ยวลงไปยามน้ำกันครับ ไปเอา ขึ้นจังไหนล่ะบาดนี้
เอา มาเลย โอ้ยแต่ที่เบิ่งจอใด
ไปพยายามลีทั้งหลังครับ จะเฝ้าเด้อ
ยัง
ตายโหลด
งางว่าแม่นหมาเหี่ยว
เอาล่างดอกเดียวตัวบูก่อน เอาพี่น้อง งามอยู่ปีนี้เขาทั้งหลัง ที่ไล่แล้วสองให้เพิ่งนั่นแหละ คันแท้นี่ปกตินี่หกเป็นหกได้พี่น้องหญ้าหลายแต่ว่าพอเฒ่าแล้วมาตัดออกไปให้งัวแปลนเป็นแปลน เฮ้ยพี่น้องเมืองเขาเนี่ยงาม นำเสนอ เขาเหนียวมะลิเอ้ยเขามะลิครับ
ข้าวเหนียวมะลิว่าซั่น ข้าวมะลิข้าวเจ้า
เขามะลิ เขามะลิ
เออ
เขาเหนียวอยู่เทิง
เออ
พูนเบิ่ง พี่น้องเบิ่งดูตะเวนกำลัง ตกดินบรรยากาศกำลังได้
งามคัก
เฮ้ย สวยงามมาก
สวยงามมากว่าที่
ขนาด ใกล้ฮอดแล้วพี่น้องใกล้ฮอดแล้ว ฮอดแล้วไก่ฮอดแล้ว
นี่บ่
แม่น
โอ้
ตอนน้ำหลายๆเดี๋ยวมันท่วมนี่พุ่นเด้เดี๋ยวหอนย่ำน้ำหลายๆก่อน
โอ้ยเนาะ
เอามา
ตาตื่นเต้นเป็นแนว
โอ้ยเพิ่งพุ่นละ โอ้ยพ่อเต็มหนาลีอยู่
ฮะ
น้องพุ่นน่ะ
เฮ้ย
มันบ่เห็นเนาะ ปลาขาวปลาซิ่วหน่อยพุ่นน่ะแล่นวนอยู่พุ่นพุ่นมันก็สิลงไปพุ่นหน้าตัวใดบ่วนมันก็อยู่นี่ล่ะก็มีแห้งหลายมันก็สิบืนขึ้นไปอีก เฮ็ดจังไดบัดนี้ลงไปยามเลยบ่
ยามเลยตัว
เอา ยามเลยเนาะ เจ้าบ่ลงไปยามนำบ่
ไปแล้วเว้ย มันสิเห็น
เฮ็ดจังไดบัดโอ้ลงมานำเลยบ่
มาแล้วเด้
ตามลงมานำเลยสนาม
ใส่เกือบอยู่บ่นี่
ถอดแล้วเนาะ
เดี๋ยวเด้อถอดก่อน
ถอด
ตัดเอาเด้อ ใส่ได้นะโอ้โอ้โอ้
มา
มีน้ำ
เอาเลยบ่
เอาเลย
เอาพี่น้อง แต่ว่าก็ต้องระวังนิดนึงการยามลี มันสิมีอสรพิษลงมานำ
ไว้
บางเทื่อมันก็สิมีงงมีงู
ไว้
โอ้ยมีบ่เนาะพี่น้อง
คือบ่สิได้บ่พี่น้องรุ่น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 โอ้
เดี๋ยวมันแย่งมาทาล่ะ
โอ้
โอ้หลายอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้โอ้ เติบหนึ่งมันแม่นอยู่บ่ล่ะ
แม่นแม่น
บ่แม่นขี้เหงื่อบ่
เครื่องขี้เหงื่อนำ อ่ะ
โอ้เติบหนึ่งเติบหนึ่ง
เอาไปให้พี่น้องเบิ่งเด้อแก่ได้บัดนี้
เออ
ขี้เหงื่อก่อน แก่เด้อพี่น้องเด้อ เวลานิดหนึ่งมัดแน่นแน่จักหน่อยห้ามมันฝนตกแห้งมันยังมื้อเช้าลงมายามมันสิเสือกหลุด เท่เด้อบัดนี้
เออ
มาเด้อพี่น้อง นี่หลายตัวอยู่ โอ้ปลาขาวหน่อยพี่น้องเลย
โอ้เนาะ โอ้ยบ่เสียเที่ยวเก็บผักกระแยงขาดอกพี่น้องเลยคุณนะ
งามๆเลยเนาะ
คัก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 พี่น้อง
ปลาขาวหน่อยพี่น้องมึงนะ
ปลาขาวหน่อยปลาซิวนี่อยู่บ่ปลาซิว
คุณน่ะปลาตอง
ปลาตองโอ้ยตองสาดอย่างดีเลย
ปลาตองสาด
เอ้ยคักขนาดเลย
เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้คุณนะ
งามๆเลยโอ้ย
คัก โอ้โห
สดสดสดเต้นออก
เต้นออกเบิดเลยบ่มีกุ้งบ่
โอ้
กุ้งบ่มีเนาะ
กุ้งบ่ปานใด
คัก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 หอยก่อน
ไป ถอดไปก้อนบ่
เออ
เอาหอยกันนี่ก้อน
เอา ใส่เลย
มัดไว้ก้อนมานี่พี่น้องเอ้ยมือสอบกับมายามใหม่
อืม อืม
ถ้าฝนตกอีกแรงแห้งสิคัก
ครบอยู่ดอกหมูแรง
มันขึ้นมันตกแห้งอยู่เลย
โอ้ยแห้งเลยอืม
แต่ว่ามันบ่ดนเลยอยู่นี่มันจากมาข้าวนึงจากจริงๆนะ
บ่
โอ้แต่ตกแห้งๆนี่น้ำท่วมขั้นนั่นแห้งคัก
โอ
ตอนผมมายามนั่นได้ใส่กระสอบขึ้นไป
้ เออ
เดี๋ยวย่ำน้ำได้หลายสิมาไทยพี่ข้างนอกมึงอยู่มันยังเป็นตะเบิง อันนี้ไม่เห็นน้ำเลย บ่งาม อ่ะพี่น้อง
แล้วบ่เนี่ย
แล้วแต่ว่าก็พยายามดีหน่อยอีกอันนึงอยู่ทั้งกำข้างกันนี่ล่ะ
นี่บ่
อุ้ย
โอ้ยขาดเลย
เห็นบ่นี่เจ้า
เห็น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 อุ้ยคุณนะดองแดงดองแดงเลย
ของเจ้าน่ะ สวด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 เลยปลาขาวหน่อย
ไป
โอ้มีหอดปลาคอหน่อยตัวนึง
หืม
โอ้ปลาคอหน่อยสองสามตัว
สองตัวสามตัวกับตัวนั้นน้ำตัวหนึ่งหันเอาออกมาหน่อยหัน
โอ้อันนี้ปลาคอใหญ่
บ่มันใหญ่อยู่บ่
อันนี้ผมซ่อนเนื้อพี่น้องนี่ไหมเบิ่งแนวนี่ไหมมันงามอีหลีเลย อุ้ยปลาขาวหน่อยนะไปเฮาสิไปยามมึงตัวพี่ ผมเอาปลาคอใหญ่กันไป
คุณนะ โอ้โอ้มีน้ำเว้ย
นี่ไม่ยามดีน้อยนี่
นี่บ่ลีหน่อย
แม่นครับ
มีลีหน่อยอีกอู้ ผักขนาดเลย
น้อยๆโอ้ลีน้อยบ่หมานหมานงูพี่น้องเอ้ย
ว้า
คุณน่ะงู
งูหยัง
ดังแหบ่นี่
ไส
เพิ่นงูดังแหบ่งูหยังพุ่นน่ะเห็นบ่พุ่นน่ะ
เว้ยบ่ มีก็บ่เอานะ
ฮะ
บ่เอานะย่าน
เห็นงู
ปล่อยปล่อยปล่อย
บ่เอานานแล้ววะ
ให้พ่อเฒ่าแล้วมาเมียน โอ้ย
นี่ใส่มีอยู่บ่ว่าท่าน มันเราเฮ็ดไว้หม่องเดียวนี่บ่ครับ
เนี่ย
ไปเบิ่งตัวนี้วะ คุณนะ
คุ้มไผละตัวนั้น
เขาจะนำกันนี่ล่ะ
แม่นบ่
ลงไปเห็นอยู่บ่
เห็นเห็นเห็น
หนึ่ง สมัยตะกี้มันเป็นหน้าดำใส่เบ็ดกบน้ำมุนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ่ว่าแล้วใส่
มันม่วน คือมือนี่เพราะมัน
ใส่เบ็ดใส่ปลาเนาะ
เป็นหน้าวานล่ะมันใส่ยากเบิ่งที่ล่ะ
โอ้ยปลาก็บ่อยากอยู่แล้วมันหมุนยาก
มันเป็นหน้า ลงมาขั้นนี่ลงมาใส่น้ำเงาไม้เงากุ้งเงาสาดกบพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
คือมือนี่โอ้ย หน้าวานมัน
ใส่ตัวนี้ อ่ะคืออยู่ว่าตัวนี้ เบิ่ง
กูจะกิ่งลงใช่ละ
หืมโอ้ยบ่เอาดีๆเลย บ่ได้กินนะ <laughs> มีบ่พี่น้อง คือบ่ตัวนี้ คือบ่ หืม จังใด คือเงียบๆ
บ่หลายปานใดแต่ว่าก็มันได้ติดแล้วก็เอามันขึ้นไปพี่น้องเลย
เออ
คันเอาบ่มันขึ้นไปน้ำก็สิเซาะมันอยู่เบิดขึ้นมันก็สิตายนะพี่น้อง
อืม
เขาต้องเอามันขึ้นไป ขี้เหงื่อไหล
โอ้ตายแต่ขี้เหงื่อ <laughs> อุ้ย
ปลางามๆนี่แต่ขี้เหงื่อเดี๋ยวสิล้างไหม
เออ
เดี๋ยวสิล้างดีๆ
ใช่แล้วบ่ฮั่น แล้วบ่ตัวใส่โอ้ยก่อนขี้เหงื่อ
เอาละครับ
เอ๊ะปล่อยมันซะมันติดเรื่องหันกระสร้างมันหันไป เออ เดี๋ยวครึ่งกระตา พูด ปาดพี่น้องเลย
ผลงานผลงาน
ได้ครึ่งกระตา
งามเนาะ
อืม
นี่ก็ตัวพอดีพอดี
อืมอืม
ไปพี่น้องเฮาขึ้นเมื่อ ต้องไปให้แม่เฒ่าเลือก
อ่ะ
ไอ้ยา ไปเฮาน้ำเกี่ยวเขาแล้วน้ำมันบ่ลงดีบ่มันก็สิลงหนองสานะพี่น้องเพราะว่านี่บางที
อืม
ให้พี่น้องมึงสังเกตเบิ่งฟังนี่สิบ่มีคู่เลยหนองสาน่ะ
โอ้ โอ้น้องสามันลงไปนี่เนาะ
สิเป็นทางหน้าลาดลงสิเลยนะ
เออ
สิมีคู่แต่ฟังพุ่น
เวลาน่ะมันก็ไปตกโบกอยู่หันเนาะน้องสา
แม่น โอ้น้องน้อยๆแคนเป็นแคนถึงยามใด ว่ามันปลาสาวบอด
<laughs>
ถึงจะไหนก็ได้นะเหียบ่กลางก็ได้เพราะว่ามันจอมแห้ง
โอ้ยเนาะ
มันสาน้อยๆมวนเดี๋ยวสิพาสไตล์เท่าบ้านนี่ล่ะพาพ่อใหญ่แต้มสไตล์เท่าบ้านมาซื้อแหแน่นอนล่ะ
อืมคักแล้วเป็ดตะมวนแท้เด้
กันมาปีใหม่มันผันสิหนาวนะ มาย่ำหนาฮ้อน โอ้ยมาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วนะ เทเลยเนาะ
อืม
บังแสงบังแสงโอ้ย โอ้ย
ครับว่า
งามหลายงามหลายนะเฮ้ย ปลาขาวหน่อยปลาขาวหน่อย
คัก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 
งามหลาย
จักสิแนมตัวใดตอนนี้
ไปพี่น้อง ตามนี้เราต้อนรับวันนี้เอาไว้ตรงนี้ครับขอบคุณพี่ของน้องหลายๆนะครับเด้อสวัสดีครับ